รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Z T V.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับ เอ และ Z-TV กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซ่ช่วงแรกกับ Z Street กับเทคนิคการดูแลรักษารถยนต์เบื้องต้นในวันนี้นะคะ หนุ่มแอมและกูรูยุทธเขาจะมีเทคนิคอะไรมาฝากเรานั้น ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับมาแล้วฮะ
สวัสดีครับ
Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu นะครับ วันนี้เราสองคนนะครับจะมาพูดถึงเรื่องของอุณหภูมิภายในรถกันหน่อย
ครับ ครับ
จากทางบ้านเลยครับพี่ยุทธครับ
ครับ
เขาสงสัยครับว่าเวลาที่เราใช้รถผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านมาเยอะแล้วเนี่ยนะครับภายในรถเนี่ยบางครั้งเปิดแอร์เย็นไม่เท่ากัน
ครับ
บางทีอากาศร้อนเดี๋ยวก็เย็นเดี๋ยวก็ไม่เย็นขึ้นอยู่กับแอร์รถของเราหรือว่าฟิล์มรถกันแน่ครับพี่
เบื้องต้นครับ
ครับผม
เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของความรู้สึก
อ๋อ
ก็อยากเรียนว่าถ้าเราปรับจากความรู้สึกเป็นวิทยาศาสตร์ก่อน
ครับผม
มีการใช้รถยนต์มากี่เดือนกี่ปีแล้วนะครับ
ครับ
หลักการเบื้องต้นมีอยู่ว่าถ้าเราใช้รถยนต์ของเราเนี่ย
ครับ
ควรทำความสะอาดในส่วนของระบบปรับอากาศปีละหนึ่งครั้ง
อืม
ใช้ความถี่ระยะห่างที่เท่ากัน
ครับผม
ถ้าเราคิดว่าเราเป็นคนขี้ร้อนก็คือล้างตู้แอร์ต้นเดือนมีนาคม
ครับ อาครับ
นะครับ ให้ทำเป็นประจำนะตรงนี้เลย
ครับผม
ล้างตู้แอร์เปลี่ยนในส่วนของกรองแอร์ให้เรียบร้อยนะครับ
ครับผม
การล้างตู้แอร์ปีละหนึ่งครั้งเป็นประจำเป็นการยืดอายุระบบปรับอากาศด้วยนะครับ
ครับ อ๋อครับผม
ส่วนที่สองครับก็คือมีการตรวจเช็คในส่วนของคุณภาพฟิล์มกรองแสงนะครับ
ครับ
ฟิล์มกรองแสงนั้นปกติแล้วมีอายุการใช้งานหลักๆคือสามปี
อ๋อไม่ใช่สิบปีอย่างที่เขาการันตีสามปีเหรอครับครับ
สามปีครับ แต่เรามักจะมองว่าเราติดฟิล์มไปแล้วน่าจะใช้ได้เป็นสิบปีใช่ครับ
ใช้ยาวๆเลยครับผม
มักจะมีโลโก้ฟิล์ม
ครับ
มีอะไรต่างๆที่เป็นสเปคติดอยู่ที่ฟิล์มบางท่านนะครับ
อะฮะ
หรือบางท่านอาจจะไปดูว่าที่ในลิ้นชักนั้นมีใบรับประกันคุณภาพเก็บไว้
ครับ
ก็ไปดูสเปคฟิล์มที่เราติดนั่นคือมีความพึงพอใจกับคุณภาพฟิล์มยี่ห้อฟิล์มนั้นไหม
อ๋อ ครับผม
แล้วบางท่านอาจจะมีการขยับเบอร์ฟิล์มบ้างเล็กน้อย อันนี้แล้วแต่ท่านที่สะดวกนะครับ
อ๋อ ครับผม
ก็อยากฝากเรียนว่าถ้าเราล้างตู้แอร์เป็นประจำปีละหนึ่งครั้ง
ครับ
ฟิล์มติดรถยนต์เนี่ยผมคิดว่าห้าปีก็เต็มที่แล้วครับห้าปีนี่คือนานมากแล้ว
อ๋อ ครับผม
สังเกตง่ายๆครับว่าคุณภาพในการมองเห็นก็เปลี่ยนแปลง
ครับ
คุณภาพในการกรองแสงก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับ
อ๋อ
และสิ่งสำคัญครับ
ครับ
ถ้าเราอยากจะใช้รถแล้วคิดว่าช่วยที่จะให้ความรู้สึกนั้นดีขึ้น
ครับ
ก็อยากฝากเรียนว่าถ้ารถยนต์ของเรานั้นมีระบบที่เป็นตัว Remote Engine Start
ครับผม
ก็หมายความว่ารถจอดตากแดดอยู่
ครับ
ยกตัวอย่างครับ อันนี้ก็คืออยู่ในตัว
ครับ
All New Isuzu D-Max รุ่นใหม่นะครับ
ครับผม ครับ
ท่านที่มาจากการที่รถจอดตากแดดนานๆก็คือกดปุ่มล็อก
ครับ
กดปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์
กดจากรีโมทได้เลยอ๋อ
ใช่ครับ ถ้ารถยนต์นั้นมีการตั้งระบบอากาศทิ้งไว้
ครับ
สตาร์ทเครื่องยนต์ติด แอร์ก็ทำงานทันที
อ๋อ
เป็นการที่จะให้อุณหภูมิในห้องโดยสารนั้นลดความร้อนลงมา
ครับผม
ท่านที่ไม่มีจุดที่ว่ามานี้ก็คือให้ทำการที่จะเปิดกระจกระบายความร้อนก่อน
ครับ อ๋อ
แล้วก็ภายในเวลาสัก สอง นาทีท่านก็ขึ้นรถต่อ แล้วก็ค่อยไปสตาร์ทเปิดแอร์นะครับ
ครับผม
เพื่อที่จะทำให้ความร้อนในห้องโดยสารนั้นลดออกไป
อ๋อ
แล้วก็มาสตาร์ทปุ๊บ แอร์เครื่องยนต์ก็ทำงานไม่หนักจนเกินไปนะครับ
โอ้ ฟังดูแล้วนี่มีหลายปัจจัยมากนะครับเกี่ยวกับความเย็นในรถของเราก็ต้องไปตรวจไล่เช็คกันดูแต่สำคัญสำคัญเลยที่บอกล้างแอร์ก็อย่างน้อยปีละครั้งแล้วก็เน้นในช่วงเดือนมีนาคมนะ
ครับ ครับ ใช่ครับ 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 ก็คือท่านที่ขี้ร้อนก็คือล้างแอร์ก่อนเข้าหน้าร้อนเลยนะครับ
นะ ครับผม ครับผมและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของฟิล์มนะฮะไปเช็คกันดูนะครับบางคนเนี่ยโอ้โหติดกันมา
ครับ
เจ็ดแปด ปีแล้วนะฮะแต่ว่ากาวยังไม่ลอกคิดว่ากันอุณหภูมิได้อยู่อันนี้ไม่ใช่
ใช่ครับ ครับ ก็ยังอยากจะเน้นนะครับว่าอายุฟิล์มคือผมให้
ครับพี่
สาม ปีไม่เกิน ห้าปีแต่ท่านที่จอดรถตากแดดทุกวันนะครับ
อ๋อ
อันนั้นคุณภาพฟิล์มก็ไปเร็วขึ้นครับ
ครับผม อ๋อมีผลด้วยนะครับอยากแอร์เย็นๆฉ่ำๆนี่ไปเช็คสิ่งเหล่านี้นะครับ
ครับ
รับรองว่ายืดอายุการใช้งานได้อีกยาวเลย
ครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วกับเราสองคนนะครับในช่วงของ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X
เอ๊ะต้องขอขอบคุณ All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีด สไตล์ X กับเทคนิคดีๆแบบนี้นะคะ
Z T V Z T V.
ช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมเอจะพาคุณผู้ชมมาชิมอาหารอร่อยๆกันที่ร้านนบนานาค่ะไม่น่าเชื่อว่าจะมีร้านอาหารแบบนี้ใจกลางกรุงเทพนะคะเพราะว่าบรรยากาศนี่ดีมากๆนะคะเหมือนเรากำลังนั่งทานอาหารอยู่ในบ้านของตัวเองที่ร่มรื่นแล้วก็อยู่ติดริมคลองมีความเงียบสงบมากๆเลยล่ะค่ะและที่สำคัญนะคะอาหารเขาเสิร์ฟเป็นอาหารไทยแท้แบบโบราณสูตรดั้งเดิมนะคะที่วัตถุดิบเนี่ยคัดมาแบบชั้นดีเลยนะคะและนอกจากนั้นนะคะยังมีฝั่งคาเฟ่นะคะที่เสิร์ฟเป็นพวกเครื่องดื่มและก็ขนมหวานไทยๆอีกด้วยค่ะและวันนี้นะคะเอจะพาคุณผู้ชมมาชิมอาหารไทยเรียกได้ว่ามาแล้วต้องห้ามพลาดทั้งหมดห้าเมนูที่วางอยู่ตรงหน้านี้นะคะอย่างแรกมาประเดิมกันด้วยเมนูขายดีค่ะนั่นก็คือขนมผักกาดผัดไข่เขาทำแป้งเองเลยนะคะ ไม่อมน้ำมันและที่สำคัญเวลาทานไปหอมหัวไชเท้ามากๆเลย อันนี้ห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ เมนูอย่างต่อมาค่ะ เป็นหลนกุ้งนะคะ เป็นสูตรไทยแท้แบบดั้งเดิม แล้วผักที่เสิร์ฟมานะคะ ก็เป็นผักปลอดสารพิษด้วยค่ะ เป็นหลนกุ้งรสชาติแบบไทยแท้แบบโบราณที่หาทานได้ยากค่ะ เอว่าเมนูนี้คุณพ่อคุณแม่น่าจะชอบค่ะ เมนูอย่างต่อมานะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูหาทานยากค่ะ นั่นก็คือกะเพราคั่วป่าค่ะคุณผู้ชมสังเกตได้ว่าเขาไปคั่วก่อน เพราะฉะนั้นมันจะไม่อมน้ำมันเลย สมุนไพรเนี่ยเยอะมากๆนะคะ หอมสมุนไพรมากค่ะ อันนี้เป็นเมนูที่มาแล้วก็ต้องห้ามพลาดเช่นเดียวกันค่ะเมนูอย่างต่อมาค่ะ เป็นผัดผักเบบี้คอสผัดกับเห็ดหอมนะคะ ความพิเศษของเมนูนี้ค่ะ เขาจะปรุงรสเห็ดหอมก่อน แล้วค่อยไปเคี่ยวแยกต่างหาก ถึงค่อยเอานำมาผัดกับเบบี้คอสนั่นเองค่ะ ผักเนี่ยมีความสดมาก และที่สำคัญคุณผู้ชมท่านไหนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์เมนูนี้แนะนำเลยละค่ะเมนูอย่างสุดท้ายนะคะ เป็นเขียวหวานปลากายค่ะ ที่นี่นะคะเขาพิถีพิถันมาก เพราะว่าเขาตำพริกแกงเองนะคะ แล้วก็นวดปลากายเองอีกด้วย มาลองชิมกันเลยค่ะ ปลากายเหนียวหนึบมากค่ะคุณผู้ชมพริกแกงหอมสมุนไพรอันนี้ห้ามพลาดเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมที่ชอบทานอาหารไทยแท้แบบดั้งเดิมนะคะแล้ววัตถุดิบชั้นดีภายใต้บรรยากาศที่เรียกได้ว่าร่มรื่นมากๆเหมือนนั่งทานอาหารในบ้านกับครอบครัวของตัวเองต้องห้ามพลาดที่นี่เลยนะคะที่ร้านอาหารนบนานาค่ะและที่สำคัญหาไม่ยากค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าคุณผู้ชมวิ่งเส้นเลียบด่วนรามอินทรานะคะเลี้ยวเข้ามาที่ซอยโยธินพัฒนาสามตรงมาประมาณหกร้อยเมตรก็จะเจอร้านอยู่ฝั่งขวามือรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ และช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน Z-TV ยังมีมารออัปเดตอีกมากมายเดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวค่ะ
Z T V. Z T V.
ช่วงนี้หนุ่มบอยจิรชาติจะพาเราไปสัมผัสยนตรกรรมรุ่นใหม่จาก เอ็ม จี กันแต่จะเป็นรุ่นอะไรนั้นตามเขาไปแซ่บกันเลยค่ะ
Z-TV ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปเปิดประสบการณ์ใหม่กับรถ Compact เอส ยู วี Plug-in Hybrid New เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี ไปสัมผัสและพิสูจน์สมรรถนะกับหนุ่มบอยจิรชาติกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบเจ้า เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี นะครับผมเป็นรถยนต์ Plug-in Hybrid เป็นเจ้าแรกที่มีการนำ Plug-in Hybrid เข้ามาในรถ เอส ยู วี นะครับผมสิ่งที่สังเกตได้อันดับแรกนะครับจะมีฝาถังน้ำมัน สอง ด้าน ด้านนี้ครับจะเป็นตัวสำหรับเสียบชาร์จไฟฟ้านะครับผมซึ่งด้านนี้จะเป็นสำหรับเติมน้ำมัน เครื่องยนต์ เอ็ม จี เอช เอส Hybrid เครื่องยนต์เนี่ยยังเป็นเครื่องยนต์เดิมอยู่ แต่ว่าจะเพิ่มในส่วนของระบบเกี่ยวกับ Plug-in Hybrid ขึ้นมา ซึ่งเป็นเครื่อง generate ไฟฟ้าแล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าขึ้นมานะครับผมเข้ามาภายในห้องโดยสารของ เอ็ม จี เอช เอส Plug-in Hybrid ภายในกว้างขวางสะดวกสบาย วัสดุทุกอย่างเนี่ยดูเป็น Luxury ดูแล้วมีความหรูหรามากนะครับผม หลังจากที่ผมได้เข้าไปทดสอบขับ เอ็ม จี เอช เอส Plug-in Hybrid คันนี้นะครับผม ซึ่งเป็นสนามทดสอบของ เอ็ม จี Driving Experience เป็นสนามทดสอบสั้นๆ ที่สามารถรู้สึกเลยเนี่ยในเรื่องของอัตราเร่ง เรื่องการ control การ handling เนี่ยยังไม่ชัดเจนมากนัก อย่างที่บอกว่าสนามค่อนข้างจะสั้น แบตเตอรี่เนี่ยเป็นลูกใหญ่ สิบหกจุดหก กิโลวัตต์อาวนะครับผม ซึ่งสามารถทำให้ขับขี่ได้ระยะทางที่ไกลขึ้นนะครับ แล้วก็ในตัวของแบตเตอรี่ที่ทาง เอ็ม จี บอกเนี่ยเป็นแบบโมดูลมี หก โมดูลด้วยกัน ซึ่งถ้าเกิดว่ามีปัญหาหรือเสียเนี่ยสามารถแยกซ่อมแยกเปลี่ยนทีละโมดูลได้ อันนี้ก็คือเป็นจุดดีของทางแบตเตอรี่ของ เอ็ม จี นะครับผม เอ็ม จี จะเปิดตัว เอ็ม จี เอช เอส Plug-in Hybrid คันนี้อย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ ข้อมูลต่างๆเนี่ยเดี๋ยวรอไปดูว่าจะมีอะไรพิเศษมาก สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
ติดตามอัปเดตยนตรกรรมสุดหรูหลากหลายสไตล์จาก Z-TV ได้ตลอดทั้งปีห้ามพลาดนะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหว รวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เอ๊ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการสวยๆ iCafe Restaurant Bar สวัสดีค่ะ